จังหวัดตรังเดินหน้ายกระดับศักยภาพผู้ประกอบการในพื้นที่ให้พร้อมก้าวสู่ความเป็นนักการค้ามืออาชีพ ผ่านกิจกรรม Very Trang มากได้อีกที่ตรังค่ะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตรังถือเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพหลากหลาย ทางด้านอาหารที่มีชื่อเสียง อัตลักษณ์วัฒนธรรม และทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เช่น ทะเล หมู่เกาะ รวมถึงสินค้าชุมชนโอท็อป และผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย หรือ ซี พี โอ ที ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยสร้างรายได้ให้กับจังหวัดมาอย่างต่อเนื่องค่ะ Very Trang มากได้อีกที่ตรัง ถูกจัดขึ้นเพื่อเสริมทักษะให้ผู้ประกอบการ ห้าสิบ ราย ได้เรียนรู้การนำเสนอสินค้า การเจรจาธุรกิจ และการพัฒนารูปแบบการตลาดค่ะ ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ พร้อมเปิดโอกาสจับคู่เจรจาธุรกิจทั้งในและต่างประเทศค่ะ กิจกรรมที่น่าสนใจได้แก่ การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ณ ศูนย์ประชุม และฝึกปฏิบัติจริงที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ตรัง รวมถึงการแสดงและจำหน่ายสินค้าจาก ห้าสิบ บูธที่คาดว่าสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทค่ะ นอกจากนี้ยังมีการไลฟ์สดประชาสัมพันธ์สินค้า และการจับคู่เจรจาธุรกิจในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ
ทรัพยากรที่หลากหลายของจังหวัดตรังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วัตถุดิบอาหารทะเล แล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตภัณฑ์ เอส เอ็ม อี ต่างๆที่มีอยู่ค่อนข้างหลากหลายเนี่ยค่ะทำให้ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้จัดทำโครงการเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ยกระดับผู้ประกอบการของจังหวัดตรังอะค่ะให้เป็นผู้ประกอบการค้ามืออาชีพนะคะ โครงการนี้ก็เลยเป็นที่มาของการ จัดกิจกรรมต่างๆก็คือหนึ่งเรื่องของการจัด สัมมนาผู้ประกอบการนะคะ ในประเด็นที่เกี่ยวกับ เรื่องความรู้ต่างๆนะคะก็คือหนึ่งเรื่องของการจัด display ร้านค้าอย่างไรให้น่าสนใจ เวลาอาจจะมีการออกออกงานต่างๆนะคะหรือว่าใครที่มีหน้าร้านของตัวตัวเองนะคะรวมไปถึงเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียนะคะการ ใช้มือถือในการสร้างตัวตนของตัวเองนะคะ การถ่ายภาพนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของความรู้ในการเจรจาธุรกิจนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่จะให้ ผู้ประกอบการของเราได้มีการพบปะเจรจาธุรกิจกับ ผู้ซื้อหรือว่า buyer นะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
นี่คืออีกก้าวสำคัญของจังหวัดตรังค่ะ ในการยกระดับผู้ประกอบการสู่ความเป็นนักการค้ามืออาชีพ พร้อมสร้างโอกาสทางการตลาดทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเศรษฐกิจที่ยั่งยืนของชุมชนและท้องถิ่นค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวงาน Very Trang มากได้อีกที่ตรังกันนะคะ สวัสดีค่ะ